โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่สนับสนุนเยาวชนที่มีคุณภาพ สิ่งที่โครงการได้ทำก็คือมีกระบวนการในการคัดสรรเยาวชน และก็จึงจะได้รับการคัดเลือกมา เราเป็นสถาบันการศึกษาก็เลยอยากจะสนับสนุนให้ทุนการศึกษาแก่เยาวชนที่ได้ผ่านการคัดเลือก เราซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยก็จะได้ไปพัฒนาศักยภาพของน้องๆต่อไป ตามที่น้องๆจะเลือกในการเรียนตามสาขาอาชีพที่ตัวเองถนัดนะซึ่งเป็นหน้าที่ของเรา เพราะนั้นด้วยเหตุนี้ทางมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา การพัฒนาศักยภาพของเยาวชนเนี่ยจึงเข้ามาสนับสนุนโครงการนี้นะครับ
ดีใจมากๆนะครับที่ได้ทุนของมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับและใครนะครับที่เป็นเยาวชนและอยากได้ทุนการศึกษาระดับมหาลัยมีมหาลัยเกษตรศาสตร์มหาลัยรังสิตมหาลัยธุรกิจบัณฑิตและมหาลัยหอการค้าไทยครับ ซึ่งทั้งสี่มหาลัยนี้นะครับเป็นมหาลัยชั้นนำของประเทศไทยนะครับ ก็อย่าลืมมาสมัครที่คิดใสไทยแลนด์ซีซั่นสิบในปีหน้าด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ
อีฟก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่อีฟได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ จากโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้าค่ะ คิดใสไทยแลนด์นะคะ ก็ยังสนับสนุนให้เด็ก ๆ และเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลการพนัน และไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีนะคะ มาชวนให้มาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆที่ค่ายด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะซีซั่นสิบมีแน่นอนค่ะ
ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้รับทุนเรียนฟรีจากมอธุรกิจบัณฑิตนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อน ๆ ทุกคนนะคะ มาสมัครคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นสิบ ค่ะ ทั้งในค่ายเนี่ยได้เจอเพื่อน ๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อยู่กันแบบครอบครัวสุด ๆ ไปเลยค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้เพื่อน ๆ ทุกคนเนี่ยมาลองประสบการณ์ใหม่ ๆ แบบบิมนะคะ บอกเลยว่าสนุกมาก ๆ ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะในค่าย